สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนการใช้งานเมนูเพิ่มเพื่อนด้วย ID นะครับ เมนูนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็คือว่าเช่น เราโพสต์ขายของใน Facebook ปกติของเราธรรมดานะครับ แล้วถ้าเราโพสต์ไปเนี่ยถ้าเพื่อนของเราสนใจเขาก็จะอาจจะมาสั่งซื้อของเรา ซึ่งส่วนมากเนี่ยการแอดเพื่อนเนี่ย เราจะไม่ได้กำหนดเป้าหมายนะครับทำให้ คนที่เห็นโพสต์ของเรา ก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบในสินค้าของเรานะครับ ซึ่งในการเพิ่มเพื่อนด้วย ID นะครับทำให้เรา เพิ่มเพื่อนด้วย ID ของFacebook คนที่จะสนใจสินค้าเรานะครับ ทีนี้ ID Facebook นะครับคืออะไร ID Facebook ก็คือ ID ประจำตัวของ Account Facebook นั้นนะครับ เช่นของผมนะครับ แบบนี้ก็จะมี URL แบบนี้นะครับ นี้ Copy มานะครับ แล้วก็ มาวางในใส่ URL ตรงนี้นะครับ ตรงดู ID Facebook เอามาวางนะครับ กดตกลง อันนี้คือ ID Facebook นะครับ หรือถ้าเป็นของเพื่อนเราก็หรือของใครก็ได้นะครับ สมมตินี่นะครับ แล้วก็ คัดลอกมานะครับ แล้วก็มาใส่ โอเคก็อันนี้คือ ID ของ Facebook นั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ บาง Account เนี่ยไม่ได้ตั้งชื่อเฟซก็คือจะเป็น ID นะครับ สามารถเอา ID ตรงนั้นมาใช้ได้เลย แล้วก็ เอา ID ตรงนี้นะครับ มาใส่ คลิกที่เพิ่มเพื่อนโดย ID นะครับ จากนั้นเอา ID มาใส่ 1 ID ต่อ 1 บรรทัดนะครับ ใส่ไปเรื่อยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้ยกตัวอย่างนะครับ เช่น อันนี้นะครับ ทีนี้ ผม ก็ copy นะครับ แล้วก็เอา ID ของเขามานะครับ แล้วก็เอามาใส่ ตรงนี้นะครับก็คือสามารถใส่ค่า delay เป็นวินาทีได้นะครับ ส่วนมากผมจะใช้ประมาณ 20 นะครับ ซึ่งจากการทดสอบนะครับ สามารถ แอดเพื่อนได้วันเดียว 600 คนนะครับ แต่มากกว่านั้นยังไม่ได้ทดลองนะครับ โอเค จากนั้นกด เริ่มส่งคำขอเพื่อนนะครับ โอเค อันนี้ไม่สามารถส่งคำขอได้นะครับ ทีนี้เราดูนะครับทำไมไม่สามารถส่งคำขอได้ เราลองกดเพิ่มเพื่อนนะครับมันจะขึ้นนะครับ บุคคลนี้ได้รับการเพิ่มเพื่อนถึงขีดจำกัดแล้วไม่สามารถเพิ่มได้ ทีนี้ลองดูคนอื่นนะครับ เช่น ลองดูคนนี้ดูนะครับ โอเค copy URL ไปนะครับ แล้วก็ เอามาใส่ใน ดู ID Facebook กดตกลง จะได้ ID เข้ามานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองเอามาใส่ดูนะครับ กดเริ่มส่ง โอเค เห็นไหมครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้วก็คือสามารถแอดเพื่อนได้ทีนี้เราลองคลิกไปดูนะครับ เห็นไหมครับ จะส่งคำขอเพื่อนแล้ว ซึ่ง เมื่อเพิ่มเพื่อนแล้วนะครับ ต่างๆนะถ้าเราจะยกเลิกการส่งคำขอนะครับ ซึ่งเขาอาจจะไม่รับสักทีอะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถกดยกเลิกส่งคำขอเพื่อนทั้งหมดอย่างนี้ได้นะครับ โอเคเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ ทีนี้เราลองดูนะครับ ลองดูตะกี้นี้ เห็นไหมครับ ก็ มีเพิ่มเพื่อน ทีนี้ การจะให้ตรงเป้าหมายนะครับ เช่นเราอยากจะให้ เฉพาะคนในกลุ่มบางกลุ่มนะครับ เราจะแอด เป็นเพื่อนในกลุ่มคนในกลุ่มบางกลุ่มนะครับ แล้วก็สามารถดึง ID ของกลุ่มสมาชิกในกลุ่มนั้นๆมาได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ให้มาที่เมนู Add Tag ID สมาชิกของกลุ่ม ผมก็ไป หากลุ่มนะครับ ซึ่งกลุ่มในที่นี้อาจจะเป็นกลุ่มไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่เราต้องเป็นแอดมิน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปิดกลุ่มปิดได้หมดนะครับ ทีนี้ ผมจะหาลูกค้าเช่น ขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ อันนี้แล้วแต่เป้าหมายของเรานะครับ โอเคหากลุ่ม ผมก็พิมพ์ในนี้นะครับ แล้วกดอันล่างสุดนี้ค้นหาผลลัพธ์นะครับ จากนั้น เราก็เลือกกลุ่มตรงนี้นะครับ ซึ่งบางเฟซก็จะเป็นเฟซใหม่หน่อยนะครับ ก็คือ พวกตรงกลุ่มตรงนี้จะย้ายไปอยู่ข้างบนแทนนะครับ เราก็สามารถคลิกเลือกได้ เราก็ดูนะครับว่าเราจะดึงกลุ่มไหน ทีนี้ อย่างสมมุติกลุ่มหมื่นกว่าคนเห็นไหมครับ แบบนี้เวลาดึงได้มันก็ดึงได้มากสุด 4-5,000 คนนะครับ ไม่สามารถดึงได้หมดทั้งหมื่น เพราะว่า Facebook มันจะจำกัดอยู่แค่นั้นนะครับ สมมติคุณเอากลุ่ม 13,000 นะครับ เวลาดึงมาได้มันก็จะดึงได้ประมาณ 4-5,000 คนนะครับ เพราะว่า Facebook เราเนี่ยยังไงก็ไม่สามารถเพิ่มเพื่อนได้เยอะขนาดนั้น มากกว่า 5,000 ได้อยู่แล้ว ทีนี้ผมเอานี้นะครับ เพื่อจะให้มันเร็วนะครับ ก็ คัดลอกนะครับ คลิกขวา คัดลอกลิงก์นะครับ หรือว่าคลิกเข้าไปดูในกลุ่ม ถ้าเขามี ID แบบนี้ก็ Copy ID มาได้เลยนะครับ เอามาใส่ได้เลย หรือว่าถ้าเขาเป็น URL ที่ ตั้งชื่อนะครับ ก็ Copy URL นั้นมาแล้วคัดลอกนะครับ กดตกลง เราก็จะได้ ID มานะครับ แบบนี้ เอา ID มาใส่แบบนี้นะครับ จากนั้นกด Add Tag ID สมาชิกกลุ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นบอก เราก็รอสักแป๊บนึงครับ จะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกในกลุ่มนั้นๆนะครับ ถ้ามีมากก็จะนานหน่อย แต่ถ้ามีน้อยก็จะเร็วนะครับ ซึ่งเฉลี่ยมันจะดึงได้ประมาณ วิละประมาณ 10 คน 20 คนนะครับ ซึ่งอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ไปดูนะครับ อันนี้ดึงมาได้ 304 คนนะครับ จาก 500 ซึ่งบาง Account นะครับ ก็ไม่สามารถดึง ID มาได้นะครับ มันก็เลยทำให้ดึงมาได้ไม่หมดทุกคนนะครับ พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด export to CSV ทีนี้จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก เมื่อดับเบิลคลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเปิดมาด้วย โปรแกรม Excel แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเครื่องไหนไม่มีก็เปิดมานะครับ ซึ่งส่วนมาก ทุกเครื่องก็จะลง Microsoft Office ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย ทีนี้ เรากดตรง B นะครับ แล้วก็ Copy โดยกดคัดลอกนะครับ จากนั้นย่อนี้ลงไปที่โปรแกรมนะครับ เพิ่มเพื่อนด้วย ID เรามาวางนะครับ โอเค สังเกตว่ามันจะมี ตรงนี้นะครับ ช่องว่างแล้วก็เป็น double quote ตรงนี้นะครับ แบบนี้ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เราต้องไปเปิด Notepad ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Notepad ก็ได้ครับ และคลิกขึ้นมานะครับ ก็จะมาแบบนี้นะครับ หรือบางคน อาจจะเป็น Windows เก่าหน่อยไม่มีก็ หรือเป็น Windows 7 หรือเป็น Windows 8 อะไรแบบนี้ไม่มีเหมือนผมนะครับ ก็ กด ปุ่ม Windows นะครับ ที่อยู่ข้างๆ Control แล้วก็ R นะครับ แล้วก็พิมพ์ NOTEPAD แบบนี้ครับ แล้วกดโอเค โปรแกรม Notepad ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรา ให้เรา Copy นะครับ Copy คัดลอกนะครับ โดยการคลิกตรงข้างบนนะครับ แล้วก็คัดลอกนะครับ ให้คลุมดำแบบนี้หมดก่อน ทีนี้ก็มาวางใน Notepad นะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราลบ Member ID ออกก่อนนะครับ จากนั้นก็ เลื่อนให้ไปบนสุดนะครับ แบบนี้ จากนั้นมาที่ Edit กดตรงนี้นะครับ หรือว่ากดปุ่ม Ctrl H จากนั้นก็ใส่ Double Quote ไปนะครับ หรือว่า Copy อันนี้มาใส่เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่แล้วนะครับ จากนั้นกด Repeat All เห็นไหมครับ มันก็จะหายไปหมดแล้ว แล้วก็สามารถกด Ctrl A นะครับ เพื่อให้ดึงทั้งหมด หรือว่าจะเอาไปบางส่วนนะครับ จากนั้นกด Copy นะครับ ทีนี้มาที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็ ID ทั้งหมดวางนะครับ เดี๋ยวผมปิดแล้วเปิดใหม่ดูดีกว่า โอเค มาที่โปรแกรมเพิ่ม ID ของเพื่อนนะครับ จากนั้นเอาที่ได้มาวาง แบบนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่จะตั้งครับ ผมตั้งไว้ของผมที่ 20 นะครับ เพราะว่าจากการทดสอบผม เพิ่มเพื่อนได้ 600 คนใน วันเดียวนะครับ ซึ่งจะช้าจะมากแล้วแต่บางคนนะครับ แต่ว่าไม่ควรจะต่ำกว่า 10 วินะครับ เพราะว่าถ้าเราน้อยเกินไป Facebook จะบล็อกการเพิ่มเพื่อนได้นะครับ และอย่างหนึ่ง หลังจากที่เราเพิ่มวันแรกไปแล้วนะครับ เราก็ดูสักวัน 2 วันก่อนนะครับ ว่ามีคนมา แอดเราเพิ่มหรือเปล่า หลังจาก2วันแล้ว เราก็มากดยกเลิกส่งคำขอเพื่อนทั้งหมดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาเพิ่มใหม่ เพราะว่าถ้าเรามาเพิ่มใหม่เนี่ย อันเก่าเนี่ยเขายังไม่รับเรานะครับ ถ้าเราเพิ่มไป Facebook จะบล็อกเราได้ ฉะนั้นเรามายกเลิกการเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาเพิ่ม ทีนี้หลังจากใส่ ID มาแล้วนะครับ ใส่ delay แล้วนะครับ ของผมเป็น 20 ก็คือ 20 วินะครับ จากนั้นกดเริ่มส่งคำขอเพื่อน โอเค เห็นไหมครับ อันไหนเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาคลิกไปดูนะครับ ก็จะส่งคำขอเพื่อนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็รออีก 20 วินะครับ มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ อันนี้ส่งคำขอแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับถ้าไหนส่งคำขอไม่ได้จะขึ้น Error เป็นตัวสีแดงๆนะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีเฟซนั้นก็มีเพื่อนครบ 5,000 คนแล้วแล้วไม่สามารถส่งต่อได้หรือว่า Account นั้นเขาตั้งค่าไม่ให้เพิ่มเพื่อน แบบนี้นะครับมันก็จะขึ้น เตือนนะครับว่าเพิ่มไม่ได้แล้ว อย่างเห็นไหมครับผมก็จะมันก็จะขึ้นว่าเพิ่มเพื่อนตรงนี้ก็จะบอกนะครับรายงานนะครับว่าตอนนี้เพิ่มไปกี่คนแล้วสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะยกเลิกนะครับเราก็สามารถกดหยุดได้นะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับไม่สามารถส่งคำร้องขอเป็นเพื่อนได้ อันนี้เราลองคลิกไปดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเรามาคลิกเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับบุคคลนี้เราขอเพื่อนถึงขีดจำกัดและไม่สามารถเพิ่มอีกได้นะครับ ซึ่งโปรแกรมก็จะขึ้นว่า ไม่ตัวสีแดงแบบนี้นะครับถ้าอันไหนเพิ่มได้ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้ายกเลิก ให้กดหยุดตรงนี้ครับ ซึ่ง ในการเพิ่มเพื่อนนะครับ หรือว่าทุกโปรแกรมใน Adverra Tool นะครับเราสามารถย่อแบบนี้ได้นะครับเพื่อเล่นเฟซหรืออะไรก็ได้นะครับหรือว่าย่อเบราว์เซอร์ลงแล้วก็ไปเปิดด้วย โคมอีก Account นึงอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับมันก็จะทำงานของมันให้เราปกติ แบบนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะทำงานของมันเองนะครับ ไม่ว่าเราจะย่อแบบนี้แล้วก็เล่นเฟซของเราปกตินะครับแต่ว่าหน้านี้ไม่ควรไปเล่นนะครับควรจะไปเปิดอีกแท็บหนึ่ง แล้วก็เล่นตามปกตินะครับโปรแกรมในหน้านี้ก็ยังทำงานของมันไปปกติ หรือว่าเราย่อลงแบบนี้นะครับแล้วก็ ไป เปิดหน้าอื่นนะครับมันก็ จะยังทำงานอยู่ ซึ่งตรงนี้ iMacro ไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็จะสะดวกมากกว่า ขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากขอหมดทุกคนแล้วนะครับมันก็จะขึ้น บอกนะครับว่า เพิ่มเพื่อนหมดทุกคนแล้วนะครับ ทีนี้ผมหยุดก่อนนะครับ ทีนี้ถ้า เราอยากจะยกเลิกคำขอเพื่อนนะครับหรือว่าเราจะดูคำขอเพื่อนว่าเราขอใครบ้างนะครับ เดี๋ยวลองผมปิดโปรแกรมให้ก่อน ทีนี้มาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้เน็ตผมช้าไปหน่อย จากนั้นกดตรงนี้นะครับกดเพื่อนตรงนี้กดค้นหาเพื่อน จากนั้นดูคำขอที่ส่งแล้วนะครับ ก็คือนี้นะครับที่เราขอเพื่อนไปเมื่อกี้นี้นะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถกดยกเลิกคำขอได้นะครับโดยมาที่ปุ่ม ยกเลิก ที่คุณส่งคำขอเพื่อนทั้งหมดนะครับซึ่งเมนูเนี้ย ถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่รับเรานะครับเราก็สามารถกดยกเลิกมันก็จะยกเลิกเฉพาะคนที่ยังไม่รับเราเป็นเพื่อนนะครับ ทีนี้ผมลองกด ยกเลิกกดตกลงนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเริ่มไล่ยกเลิกนะครับเห็นไหมครับ ซึ่ง มีหลายคนที่เราขอไปนะครับก็ซึ่งจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็ได้ขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราลองมาดูนะครับ เห็นไหมครับไม่มีแล้ว ทีนี้ วิธีใช้นะครับที่ดีที่สุดก็คือถ้า อย่างที่บอกนะครับถ้าวันแรกเนี่ย เราเพิ่มเพื่อนไปแล้วนะครับสมมุติผมเพิ่มเพื่อนไปแล้ว600คน 1,000 คนแบบนี้นะครับ ให้ดูสัก2วันก่อนนะครับว่า มีคนเพิ่มของเรา แล้วหรือเปล่าถ้าโอเคเขามีคนเพิ่มของเราเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เราจะ มาเพิ่มเพื่อน อีกแล้วก็ให้เรายกเลิก คำขอเพื่อนที่เราเคยขอไปก่อนนะครับเพราะถ้าเราไม่ยกเลิกเพื่อนเราขอไปเนี่ยแล้วเขาไม่ได้รับเรานะครับถ้ามันเยอะขึ้นนะครับแล้วเราไม่ได้ไปยกเลิกมัน เวลาเราไปขอเพื่อนใหม่ Facebook ก็จะบล็อกเรา ไม่ให้เพิ่มเพื่อนได้นะครับ วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ